ขอกลับมาอีกภาพหนึ่งที่วันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้รับภาพหนึ่งหน่วยทางด้านก็คือทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่เข้าไปยึดปราสาทตาควายแล้วปรากฏว่าที่ไม่ยอมให้เขมรเข้ามาอยู่ในพื้นที่เมื่อคืนนี้ปรากฏว่านี่น่าจะเป็นภาพของเหล่าพี่ๆทหารซึ่งเขาบันทึกเอาไว้ตอนที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นอ่ะลองดูหน่อยฮะ
คุณยุทธนาสุขสว่างค่ะพี่เป็นทหารพรานที่ปัตตานีนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเราได้รับแจ้งยืนยันมาว่าเหตุการณ์ที่ทหารไทยเราเสียสละในการต้องยึดแผ่นดินเรากลับมาทั้งที่มันเป็นของเราแต่เขมรจะเอาให้ได้เนี่ยนะฮะเมื่อคืนนี้เปิดภาพคู่กันเลยก็ได้ครับ เห็นบอกว่าทหารที่เข้าไปกลุยทางก็คือทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ถูกไหมครับเมย์อย่างกล้าหาญมีหนึ่งท่านต้องเสียขาไปหนึ่งข้างใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะก็คือทางด้านของหมวดบุ๊กนะคะซึ่งได้กลุยทางให้ฐานราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เข้าไปยึด พื้นที่ที่บริเวณปราสาทตาควายได้อย่างสำเร็จค่ะร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวรหรือหมวดบุ๊กนะคะถึงแม้จะต้องสูญเสียขาขวาที่พลาดเหยียบกับระเบิดของฐานกัมพูชาแต่ยังยิ้มได้เพราะภารกิจที่ได้รับมอบหมายบรรลุส่งต่อยึดพื้นที่เป้าหมายได้อย่างสำเร็จค่ะ
นี่ฮะโอ้ตายแล้วของเราเองก็ต้องบาดเจ็บเหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพวกเขาด้วยเพราะเขาคือคนเสียสละเนี่ยนะฮะที่เข้าไปยึดพื้นที่ของเราเองจะใช้คำว่าพื้นที่ของเราต้องปกป้องถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้ามาในพื้นที่ คุณผู้ชมครับนอกจากนี้คือวันนี้น่าสนใจก็คือรวมกันเลยก็คือในส่วนของทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์คนที่เขายอมเสี่ยงเข้าไปเอาพื้นที่ปราสาทตาควายของเราเองเนี่ยไม่ให้เขมรลุกรานได้ วันนี้เห็นบอกว่าพลเอกรังสี
อืม ค่ะ
ท่านวิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจว่าชุดนี้เป็นทหารซึ่งค่อนข้างแกร่งมากเป็นยังไงครับเมย์
ใช่ค่ะ ท่านวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากเพราะว่าชุดทหารทางด้านของรสามสิบเอ็ดรอเนี่ยถือเป็นทหารหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วที่เก่งที่สุดในประเทศค่ะแล้วผบทบเนี่ยมาจากหน่วยนี้ท่านเลยบอกว่าตั้งใจที่จะส่งทหารเข้าไปที่พื้นที่ปราสาทตาเมือนแล้วก็ไปเจอกับทางด้านกองกำลัง
อืม เอาเหรอ
บี เอช คิว ของกัมพูชา
อ๋อ
ซึ่งจริงๆเนี่ย
ฮุนเซนก็คิดว่าของตัวเองเก่ง
ใช่
ของเรานี่ก็คือเก่งกับเก่งชนกันอะถูกไหม
ใช่อันนี้คือเก่งที่สุดแล้วหน่วยที่ส่งเข้าไปรอสามสิบเอ็ดรอเนี่ยคือเก่งที่สุดแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่ว่า บี เอช คิว เนี่ยที่เข้าไปเนี่ยท่านมองอีกมุมหนึ่ง ท่านมองว่าไม่เหลือไพ่จะเล่นแล้วมากกว่า เพราะจริงๆ บี เอชคิว
อ๋อ
เนี่ยชำนาญการรบในเมือง ไม่ได้ชำนาญการรบที่ตามแนวป่าเขา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ พื้นที่ทำไมต้องเป็นปราสาทตาควายท่านมองว่าพื้นที่นี้คือพื้นที่สูงที่เข้าไปได้ยึดชัยภูมิจะได้เปรียบค่ะ
ตามเงื่อนไขว่าเป็นการหยุดยิง ที่ไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
เพราะนั้น เราก็ต้องทางเขมรก็ระดมกำลังเข้ามาจากที่ปราสาทตาควาย
ค่ะ
นะท่านผู้การบกก็สั่งเอาหน่วยกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดซึ่งเป็นหน่วย อาร์ ดี เอฟ เนี่ยเข้าไปปะทะ มีอาวุธพร้อมฮะเป็นหน่วยอันดับหนึ่งของกองทัพ
อืม
เพื่อจะสู้กับ หน่วยของฮุนเซน
ค่ะ
นะครับที่เป็นหน่วยอารักขาเขาใช่ไหมฮะ บี เอส คิว อะไรนั่นนะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดของเขาเหมือนกัน
ครับ เออไม่ใช่ฮะหน่วยที่ผมเชื่อว่าที่ฮุนเซนใช้หน่วยนี้เนี่ยเพราะว่าหมดมือแล้วเพราะหน่วยนี้จริงๆเป็นกองกำลังอารักขา
ค่ะ อืม
และเป็นการฝึกการต่อต้านกับการก่อการร้ายซึ่งผมทราบมาเนี่ยฮุนมาเน็ตเอาไปฝึกที่สหรัฐ
อืม
เพื่อมาปกป้องฮุนเซนในการป้องกันการรัฐประหาร
ค่ะ
แต่วันนี้ฮุนเซนต้องใช้กำลังตัวนี้ซึ่งไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยคือเรามองว่าเขมรหมดมือ
อืม
นะครับจากการสูญเสียที่ปะทะกับเรา
ค่ะ
คราวนี้การที่ปะทะกันเมื่อคืนนี้ที่ดูเดือดที่ตาควายเนี่ย ก็เป็นการชิงการได้เปรียบ
อืม
นะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ก็หมายความว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ทุกคนก็ต้องคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องยึดพื้นที่มากที่สุดเพื่อที่จะเป็นเงื่อนไขในการเจรจาต่อรอง
ค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดอันนี้ต้องดูในอนาคต
ท่านคะทำไมต้องเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายที่เขาเอากองกำลัง บี เอช คิว ของฮุนเซนเข้าไปและเราก็ต้องหน่วยรบพิเศษเข้าไป
ตรงนั้นถือว่าเป็นภูมิประเทศสำคัญทางทหาร
ค่ะ
เป็นพื้นที่สูงข่มนะครับถ้าเขาใครยึดได้ถือว่าได้เปรียบ
อืม
นะครับถือว่าเอาว่าเป็นภูมิประเทศสำคัญทางทหาร
อืม
จึงจำจึงจำเป็นต้องรบแตกหักตรงนั้น
อืม
นะครับ
แล้วก็มีพื้นที่สำคัญหลายพื้นที่ทั้งที่ปราสาทตาควายที่ f16 ต้องขึ้นบินเมื่อคืนแล้วก็ที่ปราสาทตาเมือนธม
ครับ
ขยายไปที่พื้นที่ช่องบกและปราสาทพระวิหารเหล่านี้คือพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ถูก
ถูกต้องครับแล้วที่สำคัญก็คือที่ปะทะกันที่จังหวัดตราดเมื่อคืนนี้โดยกองนาวิกโยธินถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นภูมิภูมิประเทศสำคัญเหมือนกันซึ่งมันสำคัญตรงนี้ครับถ้าเกิดใครยึดได้เนี่ย เส้นเขตแดนมันจะเปลี่ยน
อ๋อ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเอาเก่งที่สุดไปสู้กับสิ่งที่ฮุนเซนเขาคิดว่าดีที่สุดสุดท้ายเขาพ่ายกลับไปแล้วก็ต้องขอชื่นชมทหารนะครับเพราะก็มีทหารของเราจนกระทั่งสูญเสียขาอีกหนึ่งข้างอีกเหมือนกันล่าสุดดราม่าแอดดิตลงภาพเอาไว้เป็นนาทีสำคัญปั๊มน้ำมันจำได้ใช่ไหมแปดศพเม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ที่พื้นที่เนี่ยค่ะปรากฏว่า
นาทีที่มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดแปดคนเป็นจุดที่ศรีสะเกษใช่ไหม
ใช่ศรีสะเกษค่ะคือตรงนี้ก็คืออำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยนะคะจะเห็นลักษณะที่เขาเอามาโพสต์ที่เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยที่บอกว่าสำคัญคือจะเห็น ระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หัวรบเนี่ยที่เป็นลักษณะขีปนาวุธเนี่ยที่เป็นวิถีแนวดิ่งเนี่ยนะคะแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าคลิปนี้มันจะไปพิสูจน์เจตนาและความรับผิดชอบเป็นหลักฐานยืนยันได้และนำเสนอต่อองค์การระหว่างประเทศได้ว่านี่คือการโจมตีไม่ได้พลาดพลั้งแต่เป็นการทำที่ละเมิดมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะจะเห็นหัวระเบิดหัวรบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงมาที่บริเวณร้านเซเว่นอย่างชัดเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
แปดศพเป็นแท่งลงมาเลย
อืมใช่ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่เขาได้มีการทำกับเราด้วยนะครับผู้ชมฮะอ่ะพอละไม่ต้องไปเผยแพร่เยอะเอาจริงแค่ไปประนามให้เห็นว่าเรื่องนี้มีเด็กตายด้วยถูกไหมฮะและมีผู้บริสุทธิ์ตายด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวล่าสุดเรากำลังตรวจสอบเรื่องช่องอานม้าแต่ว่าผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาว่ายัง ชลบในพื้นที่แจ้งเขาบอกว่าที่ช่องอาม้าเนี่ยเขายังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนคุณผู้ชมฮะคือมุมนึงเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาถ้าออกอากาศไปแล้วเนี่ยนะฮะล่าสุดเอาไปดูสดหน่อยนะฮะอีกจุดหนึ่งแล้วกันของณัฐดนัยนราชซึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์เนี่ยเขามีการบึ้มบั้มตั้งแต่เมื่อวานนี้ถูกไหมฮะจนกระทั่งถึงตอนเช้าล่าสุดสี่ทุ่มสิบสามเป็นยังไงบ้างพร้อมนะตัดสัญญาไปที่น้องนัตตี้เชิญครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้องถือได้ว่าเงียบเหงาแล้วก็ไม่มีการปะทะมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาวบ้านเนี่ยก็ยังผวาและก็ยังไม่ไว้ใจทหารฝั่งประเทศกัมพูชาครับ ทีมข่าวได้มีการติดตามนะครับไปกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านและก็ชลบของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านครับก็พาทีมข่าวไป ดูการทำงานในการเดินลาดตระเวนดูความปลอดภัยให้กับลูกบ้านรวมถึงมีการเฝ้าระวังสายลับของกัมพูชานะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์วันนี้จะไม่มีการปะทะกันก็ตาม ทีมข่าวได้มาพูดคุยนะครับกับนางอนงอายุหกสิบสามปีชาวบ้านในหมู่บ้านเธอบอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้สถานการณ์จะไม่รุนแรงเท่ากับห้าวันที่ผ่านมาและถึงจะมีข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่เมื่อเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับแต่ตัวเองก็ยังไม่ไว้ใจทหารฝั่งประเทศกัมพูชาเพราะเขาจะยิงระเบิดมาตอนไหนก็ได้ตอนนี้ก็มีการ กักตุนนะครับข้าวสารเอาไว้หนึ่งกระสอบใหญ่ๆเลยแล้วก็ให้พอกินไปถึงหนึ่งเดือนเพราะไม่รู้สถานการณ์จะกลับมาปกติตอนไหนความรู้สึกของตัวเองตอนนี้นะครับอยากทำงานอยากกรีดยางพาราได้เหมือนเดิมเพราะไม่มีเงินจะใช้จ่ายแล้วไปฟังเสียงของเธอครับ
กังวลอยู่กังวลอยู่เพราะว่าเขมรมันมันเชื่อใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้ก็เลยไม่เชื่อมันมัน มันไม่พูดมันพูดไม่เคยตรงสักทีหรอกเพราะมันก็ทุกเรื่องเห็นไหม มันสองทีแล้วนี่ว่าจะหยุดว่าจะหยุดแต่มันไม่เห็นหยุดสักทีไม่ไม่มีเขตนี้ไม่มีแต่เขาบอกทางนู้นเขามีไม่เงียบตอนสี่ทุ่ม สี่ทุ่มเงียบเมื่อวานหยุดยิงสี่ทุ่มแต่ยิงทั้งวันนะตอนกลางวันนะ รถถังก็เข้าไปตั้งเยอะก็อยากให้มันหยุดยิงอย่าได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรสักทีนะก็ทำกรีดยางกรีดอะไรให้ ก็หุงกินเอง อืม ไม่ซื้อมาตั้งนานแล้วซื้อไว้ตลอดข้าวมีตั้งนานแล้วก็ไม่รู้นะก็แม่ไม่อยากให้มันนานหรอกแต่ถ้ามันจะยิงถ้ามันไม่เสร็จก็ยิงให้มันเสร็จเสร็จไปเลย
ด้านนายวิชาญกล้าหาญผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกกับทีมข่าวว่าเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มชายแดนประเทศกัมพูชาใกล้กับบ้านของตัวเองเนี่ยมีเสียงของปืนใหญ่ปะทะกันรุนแรงมากกว่าทุกๆวันก่อนที่เสียงลูกปืนใหญ่จะจะสงบลงนะครับในเวลาประมาณสี่ทุ่มและเมื่อคืนนี้ตัวเองก็ได้รับข่าวมาว่ามีทหารฝั่งเราได้รับบาดเจ็บสาหัสสามนายจึงพาช่วยไปส่งโรงพยาบาลนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์วันนี้จะไม่มีเสียงปะทะแล้วก็ตามแต่ตัวเองก็ยังคงเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกบ้านเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาต้องเดินลาดตระเวนดูความปลอดภัยให้กับลูกบ้านรวมถึงเฝ้าระวังสายลับที่จะมาจากฝั่งกัมพูชาอีกด้วยครับ
วันนี้ไม่มีครับทั้งวันเลยครับไม่มีเสียงปืนเสียงระเบิดครับครับส่วนมากชาวบ้านจะอพยพออกไปครับโดยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ครับส่วนมากจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับเป็นชรบและเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำหมู่บ้านอยู่แล้วครับทีนี้ครับบางส่วนก็เข้ามาบ้างแล้วครับมาโดยที่ไม่ได้แจ้งทางผู้นำนะครับแต่ว่าก็มาแล้วผู้นำก็ต้องดูแลนะครับไม่ครับที่ไม่เข้ามานี่คือว่า ต้องรอสถานการณ์จาก อำเภอนะครับคือว่าฝ่ายปกครองครับต้องแจ้งครับว่าวันนั้นวันนี้ ถึงจะให้เข้ามาได้นะครับต้องให้รอดูสถานการณ์ครับ
ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรียกได้ว่าเวลาตอนนี้นะครับยังไม่มีการปะทะกันแล้วก็ไม่มีเหตุที่เกิดความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับแต่หากมีสถานการณ์ที่อาจข้างหน้าอาจจะขึ้นเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับทีมข่าวก็จะรายงานต่อไปครับ